มาจ้าแล้วแกงส้มของปาวีก็น่ากินขนาดนี้เลย แถมด้วยนี่ น้ำพริกกะปิ กุ้งแห้งใส่ผัก คนใต้เขาจะกินแกงกับผักเลย ข้าวสวยร้อนๆ อร่อยค่ะอร่อย ทางนี้หมานอยู่เด้อจ้ามาเด้อเนี่ยทางนี้หมานอยู่นี่ ที่กินปลาที่ไหนคอยกินผู้เดียวเด้อค่ะนี่ สามีเขาซื้อมาประชดประชันบ่เนี่ย ภาษาไทยวันละหนึ่งคำ ปอปลาตากลมตากลม แกงส้มค่ะแกงส้มเดือดแล้วเดือดแล้ว เนี่ย เคล็ดลับตรงนี้เลยค่ะอร่อยมากนี้เลย ไม่ต้องล่างกิน ใส่ลงไป พริกแกงของเรา แซ่บ ไม่ต้องโขลกละเอียดมาก อย่างนี้แหละของอร่อย หอมเลยค่ะหอมเลย ปาวิชอบแกงส้มใส่ใบมะกรูดจังหน่อยเลยค่ะ ครับ เราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ อันไหนสุกยากแครอท ทำสีสันสวย มื้อนี้แกงส้มใส่ มะม่วงนะคะมะม่วงนี่จะออก มะม่วงที่นี่นะคะ ออกอมเปรี้ยวอมหวานกำลังดีเลยค่ะบ่มีมะขามเปียก บ่มีมะนาว <laughs> อยู่ไกลเพื่อนนะคะ อยู่เทิงเขาบ่ทันได้ไปตลาด มื้อนี้ถึงจะได้ไปตลาดนะคะไปตอนประมาณ4 โมงอาทิตย์หนึ่งไปตลาดครั้งเดียวค่ะ หัวโคลาบี้นะคะนี่แกงส้มหัวโคลาบี้ ตำส้มตำแซ่บแซ่บแซ่บกว่าบักกอไทยอีก บักกอไทยอยู่นี่แพงด้วยค่ะ แพงบ่พอแถมยังเหนียวพร้อม โอ้ผักของเราจะเปื่อยเลยเด้อจะใส่แล้วค่ะหัวปลาคักๆเลยหัวปลาค่ะ แกงส้มหัวปลาเลยไม่ผ่าเลยค่ะ ใส่กันเป็นหัวๆเลยนี่ โอ้โห แซ่บกว่าเรียกเทียเลยพี่น้อง ใส่ปลาแล้วเราก็จะปิดฝาไม่คนเด้อ จะได้ไม่คาวค่ะ แต่ปลานี้ปลาวีล้างด้วยน้ำเกลือน้ำส้มไม่คาวเด้อ ปิดฝาค่ะ หลังจากเราใส่หัวปลาลงไปแล้ว พอวีใส่หัวปลาแบบหัวแท้ๆค่ะ หัวบ่มีการผ่าเลยค่ะนี่ เราก็จะไม่คนนะคะ โอ้โห ดูสีน้ำแกง เราจะปิดฝาค่ะ ปิดฝาสัก 20 นาทีก็ค่อยเปิดทีเดียวแล้วเติมหน่อไม้ดองเด้อ แล้วก็เติมรสชาติ เติมมะม่วงจ้ะ จะใส่มะม่วงลงไปแล้ว แกงส้มปลาเหล่าสูตรใส่มะม่วงแทนส้มมะขามเปียก แถมส้มมะนาวเด้อ มะม่วงนี่อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ สีแกงส้มของข่อย สุดยอดนะคะ หน่อไม้ดองใส่มะม่วง ชิมรสปิดฝาอีกรอบ คราวนี้ก็ได้ที่เลยค่ะ เสิร์ฟค่ะ เราก็ได้เวลาแล้วค่ะ โอ้โห สุดยอดมาก นี่ไฮไลท์ของข่อย มักหลายพี่น้องเอ๋ย หัวปลา อันนี้เนื้อเพิ่นจิหวานขาว คือจั่งเนื้อปลานิลเลยนะคะ เผลอๆบ่ขาวส่ำปลานิลบ้านเฮาซ้ำ กินแกงเยอะ กินข้าวน้อยๆเด้อ